สวัสดีครับ AIS Play นำผู้ชมมาติดตามฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับเกมคู่ระหว่างการท่าเรือ FC พบกับราชบุรีมิตรผล FC ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทครับ
วันนี้ทางการท่าเรือครับมีการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของหัวหน้าผู้สอนนะครับเมื่อช่วงสายของวันนี้นะครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนประกาศลาออกจากทีมนะครับ หลังจากผลงานของทีมนับกันแบบเรียลไทม์ตอนนี้อยู่อันดับ 8 นะครับ
เกมที่แพสเตเดียมกำลังจะเริ่มขึ้นครับ battle กันหน่อยนะครับ วันสุดท้ายของการแข่งขัน นัดที่ 12 ของฤดูกาลนะครับ
จะทำประตูจากเตะมุมของการท่าเรือเล่นเร็วมาเลยนะครับ
ปกรณ์ครับเล็งเปิดเสาไกลลึกแล้วโมงอีกทีหนึ่งจังหวะนี้อุตส่าห์เติมขึ้นมาได้แล้วนะครับไทเอลิสดอลเลาะ ให้เข้ามาโกซุนกี ทิ้งบอลข้ามลายกองหลังโอ้น้ำหนักพอดีเลยครับแล้วโบนิยาเล็งแล้วก็สุดท้ายไปสะดุดเองครับ รอบอล2จะเล่นครับไม่ได้ปวินวัฒน์พยายามเปลี่ยนบอลให้เร็วนะครับขึ้นมาซ้ายแล้วได้เปิดครับเปิดเข้ามาแดนเล่มงชงโอ้โหตรงนี้ อาจจะบังคับที่ทางยากไปหน่อยเหมือนกันครับเตะมุมของปกรณ์เปรมพักครับ เลือกโยนเข้าไปแล้วเทคโอ้โหจังหวะนี้ มาเต็มศีรษะของทางเนลสันโบดิยาเหมือนกันครับ
โอกาสของการท่าเรือ ตรงนี้น่าจะได้แบบสุดๆเลยนะครับ เปิดเตะมุมมานะครับแล้วโอ้โห ตัวประกบนี่เหมือนจะพลาดเหมือนกันนะครับ มาคนเดียวด้วยนะครับโอ้โหแล้วตรงนี้ตั้งคอรอที่จะกระแทกเลยแต่บอลเหินข้ามคานออกไปแบบเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ
สายของสรวัตร ลองเปลี่ยนแกนข้ามฟากไปขึ้นทางลอนจิวน้ำหนักพอดีเลยครับ ลองจิวมีตัวรองธนาเศษเปิดแล้วจะเกี่ยวของเดเลเกี่ยวต่อไม่กล้าสกัดนะครับกำลังท่าเรือเดเลหาจังหวะเอาเข้าช่องซัดลูกเดียวโอ้โห แป้ล้อมาแล้วเข้าซ้ายได้ยิงจนได้ครับ
ดูครับโอ้โหคนเดียวนะครับเก็บบอลได้ผู้เล่นของการท่าเรือก็ไม่กล้าที่จะเข้านะครับนี่ครับโอ้โหสเต็ปนี้ โอ้โยกซะ เดวิดโดเชล่านี่ หลุดตำแหน่งไปเลยนะครับ
แล้วเสียบอลกลางทางเข้าทางบดินทร์ซัดลูกนี้ เข้าสองของทางกำพลครับ
หาจังหวะยิงได้เข้าข้อดีเหลือเกินนะครับบดินทร์ ดูจังหวะที่พยายามจะเล่นเกมโต้ขึ้นมานะครับแล้วตัดได้ตรงนี้ ยิงไกลได้น้ำหนัก ใช้ได้เลยนะครับบดินทร์
ปกรณ์ ไกลๆเคาะกับทางบดินทร์เริ่มจะขยับมาช่วยกันใกล้มากขึ้นนะครับโบดิยาเล่นร่วมกันเคาะกับทางโซเรสเบิ้ลต่อเกือบจะแทงทะลุแล้วสุดท้ายต้องเคลียร์สกัดทิ้งออกหลังไปเป็นเตะมุมเหมือนกันท่าเรือครับ จังหวะพลิกเกียรติศักดิ์ให้ต่อมา เสร็จทางฟิลิปโรเลอร์เปลี่ยนเป็นเกมรุกเลยนะครับฟิลิปวิ่งพุ่งขึ้นไปซ้ายขวาบิโอจ่ายหนักบอลดีแล้วฟิลิปแต่งบอลแรกหักย้อนกลับมาเข้าทางโบดิยาแต่งให้บดินเลือกยิงเสาแรกอีกทีนะครับ เก็บยังไม่เชื่องเท้าเท่าไหร่ มีโอกาสไหมครับจังหวะ2บดินทร์ตัดเข้าในแล้วปั่นลูกเดียวโอ้โห เต็มมือของกำพลเลยครับ
โอ้โหเซฟสวยเลยครับกำพล ดูครับจังหวะที่ โยกมาปั่นลูกเก่งเลยครับโอ้โหแต่กำพลเองก็ สมาธิแล้วก็ยอดเยี่ยมมากนะครับ
เป็นประกรณ์เลงแล้วปั่นลูกนี้ติดกำแพงครับ บอลปิ้นมาเควิน ตามเก็บเอาไว้ฝากที่ฟิลิปโรเลอร์ ฟิลิป อ้าวเลือกครับเลือกยัดเข้าไปได้แล้วซัดไกลเลยครับเห็นไม่มีตัวเข้าประกบพอดี
เปลี่ยนไปซ้ายบ้างนะครับ
บดินทร์ผาลา ให้แล้วเควินเปิดตรงนี้ได้ตั้งโอ้โห มาถือว่าเปิดได้ดีแล้วนะครับลงศีรษะของทางเซโกโซเรสแต่ว่าตัดสินใจหม่งจังหวะแรกเลยต่อมาถึงศิวกรเล่นกับทางสรรเสริญเอาจังหวะจากนี้พลาดนะครับเปลี่ยนเป็นเกมโต้กลับ ยังอาจจะขึ้นกันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แต่เดเลให้มาแล้วสิทธิโชคเปลี่ยนบอลจังหวะแรกแต่งต่อไป ไอเดียดีมากนะครับ first touch แต่สุดท้ายเนี่ยเสียหลักครับเจอศิวกรเบียดไว้
แล้วเป่าจบเลยครับ 45 นาทีแรกการท่าเรือเจ้าบ้านเสมอกับราชบุรีมิตรผล FC 0-0 นะครับ
โรเชล่าลองทิ้งบอลยาวด้วยครับ เป้าหมายอยู่ที่เควินดิรมรำมงสกิดมายังเข้าทางเควินเปิดมาลูกนี้โอ้โห มากลายเป็นลูก cutback ตัดแผนหลังแล้วสุดท้ายเนี่ยเข้า marking ได้ทันพอดีนะครับโบนิยาแต่ยิงไม่ดี
ได้ซ้ายแบบเน้นๆเลยนะครับ เริ่มมานาทีแรกเท่านั้นเควินเล็งแล้วเปิดอัดเลยครับโอ้โหยังเหินครับคานออกไปนะครับ โอ้หา
เกียรติศักดิ์เล่นกับธนาเศรษฐ์เปลี่ยนออกด้านขวาตรงนี้สวยนะครับแล้วเปิดเข้าได้เสาแรกเสาสองไม่ได้ครับไปทิ้งเอ้าสกัดตรงนี้โอ้โห ไม่เข้าครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับแต่อัดพูดด้วยกันเองครับ เกียรติศักดิ์จีบุดมมาสิทธิโชคแปะต่อเกียรติศักดิ์ดึงเข้าในดีครับแก้เข้ามาที่แดนเล บอลได้ทางเอกลาภเล็งเข้าขวาแล้วซัดโลกนี่โอ้โห ว่าจังหวะเกือบจะเสียบสามเหลี่ยมมาแต่ว่าเบี้ยวไปนิดนึงครับ
โอ้โหเกมแรกแล้ว <laughs> จะขอไม่ชื่อทำประตูเลยครับเอกลาภยิงลูกนี้โอ้โหบอล น้ำหนักนี่ใช้ได้เลยนะครับแล้วทิศทางก็ใกล้เคียงมากๆด้วย เดี๋ยวย้อนดูกันหน่อยนะครับ โอ้จังหวะที่ราชบุรีจะได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันดูจังหวะเตะไปติดตรงนี้นะครับ ยัง ไม่เข้าเต็มใบอะครับโอ้โหแทบจะตะคุบบนเส้นเลยนะครับ
บนย่าค่อยๆเลาะมาตรงกลางเก็บบอลไว้ก่อนครับให้สรรเสริญฝากใกล้ๆ ต่อมาบดินทร์เคาะบอลทำชิ่งเข้าขวาแต่งแล้วของง้างสักทีนึงครับโอ้โห
โอ้โหหาจังหวะได้จบตรงนี้ทำได้สวยด้วยนะครับบดินทร์แต่ยิงออกไปถือว่าใกล้เคียงเลยครับ ไกลเหมือนกันนะครับแต่เลี้ยงเลาะมาแล้วยิงเลยครับยัดมาโอ้โหบอลตกพื้นตรงนี้ เกือบจะเข้ามุมประตูเหมือนกัน
บดินทร์ผาลา ให้ต่อสรรเสริญเล็งแล้วซัดไกลลูกนี้เหินข้ามคานออกไปครับ
ยิงไกลก็เริ่มจะถี่ขึ้นนะครับครึ่งหลังของการท่าเรือ แล้วจริงๆก็ถือว่ายิงได้ลุ้นด้วยนะครับ ตรงนี้แปะมาให้ทางสรรเสริญนะครับ ยิงนอกกรอบ บอลได้น้ำหนักดีนะครับ
ฟิลิปโรเลอร์ครับ เลือกหยอดฝากมาโซเรส พักเราซัดเลยครับเสาแรกแล้วจะตามซ้ำโดยโบนิยา ขวาเอาไว้ได้
เปิดมาโซเรสเอาบอลลงดีแล้วก็ยิงเร็วจังหวะแรกนี้ทำได้ดีแล้วนะครับ แล้วจังหวะที่โบนิยาเข้ามาปั๊มตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องดูแล้วครับ ก็จริงๆก็ถึงบอลเกือบพอๆกันนะครับทางกำพล
และประกรณ์ให้ขนานเส้นขึ้นมาเซโกโซเรส โซเรส ดึงจังหวะเราตัดเข้าในแล้วเปิดหยอดมา บดินทร์ผาลาครับประคองตามเกะเอาไว้ได้ อาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับบอลข้ามฟากของทางการท่าเรือบดินทร์ตัดเข้าในแล้วลองซัดโลกเดียวโอ้โหสุดๆไปเลยครับ1-0การท่าเรือนำจากบดินทร์ผาลาครับ
โอ้โหพอประกบห่างในการว่าบดินทร์มีโอกาสแล้วก็มีช่องตรงนี้ยิงยัดหายไปเลยครับโอ้โหประตูขึ้นนำของการท่าเรือสุดๆเลยนะครับจากบดินทร์พลา ประตูที่3เขาในฤดูกาลนี้นะครับดูครับจังหวะที่ ซูเรสที่เปิดมาตรงนี้เนี่ย ไม่ดีแล้วนะครับแล้วเขาเองนี่แหละครับที่วิ่งตามไปเก็บ แล้วก็ ค่อยๆที่พาบอลเข้ามานะครับ ตัดเข้ามาตรงกลางนี่ครับช่องตรงนี้โอ้โหไม่มีใครเข้ามีแต่คนมอง โอ้โหเสร็จเลยครับ โอ้โห ไม่มีใครประชิดตัวตรงนี้ก็ ไม่เหลือครับ มีช่องมีโอกาสตรงนี้ยิงยัดแล้วก็ยิงดีมากๆด้วยครับโอ้โหบอลเสียบเสา ข้างตาข่ายเข้าไปเลย 1-0 ครับการท่าเรือขึ้นนำ
ลองจิว ออกมาด้านขวามนตรีพรหมสวัสดิ์มนตรีตัดเข้าในแล้วเลือกเหมือนคือยิงผ่านสิทธิโชคพลิกไหลโอ้โหกฤษณนนท์ยัดมนตรี เลยมาครับแล้วซัดลูกนี้ของทางเอกลาภก็ตรงตัวของทางวรวุฒิครับ
เตะมุมนะครับที่ราชบุรีจะได้
เปิดเข้ามาลูกนี้ได้ป้องโอ้โห ไม่มันชนสามเหลี่ยมครับ แล้วแถวสองซัดลูกนี้ของกฤษณนนท์
อยู่บอล เปิดมาเนี่ยได้ขึ้นมงโอ้โหชนเสาเต็มๆเลย แล้วเคลียร์มาตรงนี้นะครับไม่เคลียร์เท่าไหร่แล้วยิงอัดมา ผู้ตัดสิน ดูจังหวะที่มงมาตรงนี้ก่อนนะครับ
ทุ่มเข้ามาลูกนี้แล้วณัฐวุฒินะครับจังหวะ จะเปิดเข้าในก็ ติดทางประวินวัฒน์นะครับอันนี้กลัวหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับแฮนด์บอลอย่างนี้แฟนบอลตะโกนสาแต่ว่า VAR ก็เช็คอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าดูแขนมันธรรมชาติก็ปล่อยเล่นต่อไป บอลเปิดเข้าในมาเอ้าบริยาบอกไม่โดน แต่เวลาเหลือน้อยแล้วการครองบอลอยู่ที่การท่าเรืออีกครับซัวเรสเปิดมาบริยาเกี่ยวโอ้โหจับลูกที่ยาวไปเองแล้วลุกอูแลนครับตามมาสกัดทิ้งไป
ดูจังหวะเล่นตรงนี้นะครับกะว่าจะจับแล้วเอาแบบเน้นๆนะครับจับกะว่าก็แรงไปหน่อยครับบอลแรกตรงนี้ตามมาเล่นต่อไม่ได้
ไปเปิดขึ้นไปแดเลเกี่ยวเอาลงเสร็จทางฝั่งของโซเรสแล้วผู้ตัดสินก็เป้าจบเกมครับ
ประตูชัยของบดินทร์ ผาลาในนาทีที่ 69 นะครับช่วยให้การท่าเรือเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ไป1-0 นะครับ